สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวแสงมืด ที่จะมากลางเดือนนี้นะครับ ก็ จะมาแบบ pick up นะ จะมาเป็นแสงมืดอย่างละ2ตัวนะ ก็คือแสง2มืด2 ก็ใครที่เก็บสะสมตั๋วไว้จนถึงตอนนี้แบบ ID ปากีผมนะครับ ที่มีประมาณ140ตั๋วเนี่ย แล้วกำลังตัดสินใจอยู่ว่า มาตัวไหนถึงจะเปิดดี หรือควรจะข้ามนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้นะสำหรับตัวไหนที่ควรข้ามหรือตัวไหนที่ควรเปิดนะครับ มา เรามาพูดถึง แสงก่อนแล้วกันเนาะ เอาทีละตัวเนาะ เพราะว่าตู้มันน่าจะมาเป็นตู้แสงก่อน2ตัว แล้วก็ตู้มืดข้างหลัง2ตัวไหม นี่ผมไม่แน่ใจหรืออาจจะเป็นมาเป็นแสงมืดอย่างละตัว เหมือนพิเชอร์กับ ทางด้านของ บาวสวินหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ผมก็บอกไม่ได้นะ เพราะไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> มาตัวแรก Steady Idol นะครับ มาก็เปิดได้เลยนะครับ ครบทางมากนะ ไม่ว่าจะเป็น ID End Game ID ใหม่เปิดมาไม่เสียใจแน่นอนนะครับ มันครบทางไงใช่ไหมครับ มันมีทั้งบาเดียนะ แล้วมี buff หลบทักษะ buff ฟื้นฟูพลังชีวิตนะ ดีมากนะครับ skill พวกนี้นะ แล้วก็มี damage ด้วย แถมขัดขวางการฟื้นฟูนะครับ ก็คือตัดเลือดนั่นแหละนะ แถม damage เนี่ยก็เอาไปใช้งานได้จริงนะครับ แถมเป็นธาตุแสงต่างหาก เฟี้ยวมาก ตัวนี้แร่ก็น้อยนะ ถือว่า คือถ้าทำ max เป็น9ดาวเนี่ย ก็จะได้หยุด5วิมาอีกนะ ถ้ารีนะ รีจนได้นะ ก็จะได้หยุด5วิมาอีก ค่อนข้างโกงมากนะตัวนี้ ถ้ามาเปิดได้เลยนะครับ ตัวนี้ เอามาติด ID ไว้ก็ไม่เสียหายดีมากนะ ถ้าผมได้มาผมก็ทำ max นะครับ ต่อไป โคนี่ไม่มาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นคริสต์มาสเนาะ มาคริสต์มาสนะครับ แต่ผมอยากให้มามากเลย เสียดาย สำหรับบาวสวินเหล็ก อันนี้ผมต้องพูดถึงการที่ จะเปิดตัวเนี้ยมันต้องมีหลายปัจจัยนะ ปัจจัยแรกคือไม่มีตัวชนธาตุแสงเลย สมมติคุณมีแค่นาฬิกาปู่อย่างเงี้ย บาวสวินเหล็กก็ตอบโจทย์ของคุณเหมือนกัน เพราะว่ามี buff เคลื่อนที่ แล้วก็มีผลักเนาะใช่ไหม นี่นะ มี buff เคลื่อนที่นะเนี่ย เพิ่มต้านเนาะ แล้วก็มี buff ผลัก นะ ผลัก stun แต่ไม่มี damage นั่นแหละนะครับ ก็ตัวนี้ข้อเสียก็ไม่มี เฮ้ย ไม่ใช่ ข้อเสียก็มีนะครับ ก็คือไม่มี damage skill เนาะ ก็คือมีแต่ป่วนอะไม่มี damage แล้วก็ไม่มีหยุด5วิ ตัวนี้นะครับ ไม่มีนะ ก็ผมให้เป็น2ทางแล้วกันนะ สำหรับใครที่มีบาวมายากล มีทำหน้าของอนูบิสแล้ว ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์แล้วนะครับ เพราะว่าตัวชนธาตุแสงเนี่ย ถ้ามีเยอะเกินไปอ่ะ มันก็ไม่ค่อยดีนะครับ นะ มันจะไปทับทางตัวอื่นนะสมมุติว่าเรามีตัวชนเยอะเนี่ยมันจะทำให้ตัว damage เราน้อยด้วยนะครับ สมมุติว่าตัวชนเราใส่สมมตินะเราใส่4ตัวอย่างเงี้ยตัว damage เราก็เหลือที่ใส่แค่6ตัวใช่ไหมหน้าหลังเนาะ เผลอๆต้องใส่ตัวกันบินไปอีก1อันนะเหลือ5ละเดี๋ยวต้องไปใส่ตัวป่วน ตัว ตัวป่วนนั่นแหละก็ นับเป็นตัว damage ได้ไหมก็ได้นะ เพราะว่าบางตัวตัวป่วนก็มี damage ด้วยนะ อย่างพวกเดี๋ยวนี้มาใหม่ๆอย่างรูเดียสอย่างเงี้ยมันก็มีทั้ง damage มีทั้งป่วนนะผมก็ให้มันเลยเหลืออีก5สล็อตอย่างเงี้ยผมว่ามันน้อยเกินไป นะแต่ว่าเอาไปแบบ ใส่ตำแหน่งอื่นดีกว่าสำหรับผมนะอันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะว่าไปใส่ตำแหน่งอื่นดีกว่าอย่างพวก รี skill อย่างเงี้ยเอาไปใส่พวกรี skill ดีกว่า หรือว่าเอาไปใส่พวก damage แบบ บาวด็อกอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า ไม่ก็เป็นพวก damage collabo อ่ะเพราะว่า ส่วนใหญ่เนาะถ้าสมมติเราเล่นลีกกลางๆเนี่ยไอ้พวก damage น้ำไม้ไฟมันค่อนข้างจำเป็นนะครับ พวกธาตุไม้น้ำอย่างไม้อย่างรูเดียสอย่างเงี้ยน้ำอย่างฟิตกับเลมอย่างเงี้ยหรือว่า ธาตุไฟอย่างเมกุมินอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็โดน fix เอาไว้ถ้าเป็นลีกกลางๆนะผมว่าเนี่ยมันต้อง fix 3ธาตุอยู่แล้วอ่ะ ก็โดนตัดไป3ตัวอย่างเงี้ยเผลอๆที่ไม่พอด้วยต้องใส่กันบินอีก <laughs> นะครับ ถ้าเป็นผมนะอันนี้ส่วนตัวผมนะ ถ้ามี2ตัวนี้แล้วก็ไม่แนะนำให้เปิดครับ แต่ว่าถ้าสมมติมีแค่นาฬิกาปู่ตัวเดียวตัวนี้อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีนะเพราะว่า ถึกมากครับตัวนี้ไอดีหลักผมก็ใช้นะถึกแล้วก็ ค่อนข้างจะ ป่วนแม่นนะครับนี่นะบางเคลื่อนที่ต่างหากนะครับ สำหรับทีมผมเนี่ยคือ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยคือผมใช้อย่างเงี้ยคือมันไม่มีตัวอื่นแล้วเนาะ เนี่ยผมใช้ตัวชนเนี่ยแค่2ตัวเองนะเอเลนเนี่ยคือผมให้มันอยู่ในตัวป่วนแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าตัวชนเนี่ยมันต้องเอามายืนข้างหน้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นทีมแบบผมเนี่ยมีแค่บาวมายากลอย่างเงี้ย น่าเปิดครับถ้ามีแค่ตัวเดียวแต่ถ้ามี2ตัวแล้วผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เปิดตัวนี้แล้วครับ เอาตัวไปใส่ตำแหน่งอื่นดีกว่า เนี่ยเห็นไหม ไอ้พวกตัวธาตุ collabo เนี่ยมันค่อนข้างจำเป็นนะและอีกอย่างไอ้ตัวพวกธาตุมืด damage มืดอย่างเงี้ยก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมไม่ใส่ผมไม่มีนะมันมีแค่นี้นะ <laughs> ไปถึงตัวต่อไปดีกว่าอันนี้ก็ให้คร่าวๆเนาะ ไกด์ สำหรับ บาวผู้มีวิชาอาคมนะครับ อันนี้มาก็เปิดได้นะแต่ว่าก็ให้เป็นกรณีเดิมเหมือนกันว่าถ้ามีบาวล็อกแล้วผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เปิดแล้วนะถ้ามีบาวล็อกแล้วนะ เพราะว่า damage แสงบาวล็อกตัวเดียวเนี่ยมันกินแล้วนะครับมันอยู่อ่ะ มันอยู่แล้วอ่ะถ้าสมมติผมอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องเปิดแล้วนะบาวไกทองเพราะว่า บาวล็อกตัวเดียวก็คือกินขาดแล้วนะครับ damage แสงนะไม่จำเป็นต้องเอามาเพิ่มอีกนะครับ มันแบกได้อ่ะมันแบก damage แสงได้นะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีบาวล็อกตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์นะครับตัวนี้นะเอามาใช้ได้เหมือนไอดีบากีผมไม่มีบาวล็อกก็ใช้ บาว บาวไกทองได้แต่ก็อาจจะไม่มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันคนละสายกันนะ อันเนี้ยคือมันต้องเน้นสร้างทัพมาแต่ว่าบาร็อกเนี่ยคือมันออกมาปั๊บมันยิงหายเลยครับ ก็มันต่างกันนะมันสาวไหวพริบกับสาวว่องไวนะครับ ส่วนตัวนี้มาบอสกล่องโดนอย่าหาเปิดนะครับ ตัวขยะในดินนี่เองนะครับ ก็ตัวมันเคลื่อนที่ก็ช้าลาก skill ก็ช้านะ skill ก็ไม่ได้แม่นอย่างที่คิดนะครับ ถ้าที่ผมลองใช้มานะอันนี้ส่วนตัวผมนะผมมองว่ามัน แร่ก็เยอะด้วยนะ <laughs> ไม่ค่อยดีอ่ะ ถ้าสไตล์ดีใหม่ๆอย่างเงี้ยก็ถามว่าได้ไหมเอามาแบกช่วงแรกๆผมมองว่าไปหาตัวอื่นดีกว่านะ รอเก็บตั๋วดีกว่าไปเปิดโคลาโบนดูดีกว่านะ <laughs> ส่วนบาโนบิสผมจะให้คล้ายๆกับ บาสวินเหล็กแล้วกัน ถ้าคุณมีตัวชนธาตุแสง2ตัวแล้ว ผมก็ไม่แนะนำให้เปิดแล้วครับถ้าสมมติคุณมี2ตัวนี้นะ เพราะว่า มันทับทางกันนะครับอย่างที่ผมบอกว่าตัวชนคุณจะเยอะเกินไปและทีมคุณจะเสียสมดุลแต่ถ้าคุณจะปั้นขึ้นมาแทนตัวนี้ผมมองว่าเปลืองกบไปนิดนึง มันเปลืองกบตั้ง20ตัวนะครับไหนต้องทำขึ้นมาอีกเนาะ ก็ถามว่าได้ไหมมันได้นะถ้ามาแทนอย่างเงี้ยแทนกันได้แต่ว่า ก็จะเสียดายกบหรือเปล่าอันนี้ นะ สำหรับผมมองว่าถ้ามี2ตัวตัวชนแสงแล้วเนี่ยก็ ไม่ค่อยแนะนำให้เปิดแล้วเนาะก็กบไปปั้นตัวอื่นเป็นพวกตัว damage อย่างบาร็อกหรือว่า พวกสล็อตดีกว่าเนาะเก็บไว้จะดีกว่าเนาะแต่ถ้าเป็น ID แบบ กบเยอะกบแบบ60-70ตัวอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับไม่ได้ว่านะ ก็เปิดได้อันนี้แล้วแต่ ถ้าสำหรับ ID แบบประมาณผมอะ ID บากิอย่างเงี้ยก็ เก็บไว้ดีกว่านะ ไปเปิดพวกบาวด็อกอย่างเงี้ยดีกว่า บาวด็อกก็ผมไม่ต้องพูดถึงศักยภาพมากๆก็เปิดเถอะนะ โกงเกินนะ damage ยิงทีหายนะ แถมมี buff ที่ดีด้วยนะครับเนี่ยนะเนี่ย buff หลบ buff ใช้ทักษะเนี่ย buff ดีมากนะครับ เนี่ยไอ skill เนี้ยยิงทีเดียวโห โกงเกินหายเลยอะยิงทีหายอะ แถมเคลื่อนที่เร็วไล่ skill ก็เร็วนะ เวอร์จัดเลยอันนี้ก็ไม่ใหม่แล้วนะเป็นคริสต์มาสเนาะ บอสซีโอมาก็ อย่าเปิดเลยนะมันแค่7วิเองนะครับแรกก็เยอะนะแถมไม่มี rush attack ด้วยนะครับเปราะก็เปราะนะ ก็ แนะนำคร่าวๆตัวนี้ก็ จะหาเปิดนะครับ ส่วนเอ็ดเวิร์ดศิลปินกราฟฟิตี้ผมมองว่า ไม่ค่อยน่าเปิดแล้วเพราะว่าตอนนี้มันมีตัวที่ดีกว่าก็คือบาไกทองมาแล้วนะครับมองว่าถ้าจะเปิดตัวหนอนเนี่ยไปรอเปิดไกทองจะดูดีกว่า เพราะว่ามัน มีตัวมาแทนแล้วอะเนาะถ้าเมื่อก่อนไม่มีไกรทองอาจจะแนะนำให้เปิดได้อยู่นะ แต่ว่ามีตัวดีกว่าแล้วผมมองว่าไปเปิดไกรทองดีกว่า <laughs> แต่ตัวเนี้ยถามว่าดีไม่ดีครับมีว่ามีป่วน2 skill นะ แถมละลายสายพลังได้ดีมากนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็เหมือนกันนะ2ตัวก็คือต้องสร้างทัพนี่แหละ คือแบบมันไม่ได้สั่งมาไม่กี่ตัวแล้วมันแบกทีมได้เหมือนบาวร็อกอะ มันสั่งมาไม่กี่ตัวคือยิงทีหายหายหายอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันต้องสร้างทัพคือข้อเสียของสาวว่องไวแหละ คือมันต้องสร้างทัพอะ ถ้าเป็นสาวว่องไวแบบนี้นะคือเน้นตีปกติอะ ไม่ได้เน้น skill อะ มาต่อไปก็เป็นบาวมายากลใช่ไหม อันนี้ก็ให้เหมือนเดิมเหมือนบาวอนุวิสเลย ผมจะพูดเหมือนแบบเดียวกันเลย ถ้าสมมติคุณมี บาวอัศวินกับบาวอนุบิสแล้วผมก็จะไม่นำให้เปิดตัวนี้แล้วนะเพราะว่าตัวชนธาตุแสงเยอะเกินเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะ เจ๊แสงก็ไปรอเปิดบาวร็อกดีกว่านะครับไม่ต้องเปิดแล้วนะ ส่วนซารี่ก็ไม่ต้องเปิดนะครับตัว <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> ไม่น่ามาหรอกมั้ง ตัวแบบ เปราะเกิน ยืนใกล้ด้วยนะแร่ก็เยอะนะ ได้ถามว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้เยอะนะ แร่ไม่ได้เยอะนะก็ ใครอยากไปใช้ก็ตามสบายนะแต่ผมไม่ใช้นะ เคยลองป้านมาใช้แล้วนะครับเปราะบางมากนะ damage ก็ไม่ได้แรงนะ damage เท่าตดอ่ะ <laughs> อันนี้ก็พวกตัวพวกนี้ก็ไม่ต้องพูดแล้วมั้ง ลิงคาร์ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ ที่เหลือก็ไม่ค่อยน่าเปิดแล้วนะตัวข้างล่างนี้ก็ถ้ามาก็ไม่ต้องเปิดนะ ไปเดี๋ยวไปถึงตัวคณะของมืดกันบ้าง อันนี้ก็ ตัวใหม่เนาะผมเคยพูดไปแล้วนะผมจะไม่พูดซ้ำแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็ไม่น่ามานะเพราะว่า มันอยู่รอบคริสต์มาสใช่ไหมหรือเปล่า จำไม่ได้แฮะ น่าจะมากันไอ้โคนี่อ่ะ ไม่รู้มาหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ถ้ามาก็ไม่ต้องเปิดนะ บายมทูตมาเปิดได้เลยนะครับแต่ผมก็จะให้เหมือนแต่ว่าตัวชนสายพลังมีกี่ตัวเนี่ย เปิดได้เลยนะเปิดได้เลยไม่ต้องคิดเยอะตัวโกงนะครับเปิดได้เลย เพราะว่าตัว summon มันกันพายุได้แถมมันหนานะตัว summon มันนะครับมีใบต่างหากนะมีทั้ง damage นะ แถม barrier ล็อกทักษะนะครับ ข้อเสียมันก็คือไม่มีหยุด5วิแค่นั้นเลยนะที่เหลือมันโอเคหมดแล้วนะ โอเค ตัวนี้มาก็ไม่ค่อยแนะนำให้เปิดนะ ผมว่าไปเปิดตัวอื่นดีกว่าตัว meta อย่างเงี้ย ผมว่าแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะ แต่ก็มันจะใช้ใน PVP ยากสักนิดนึงนะ ถ้าเป็นลีกล่างๆหรอผมว่าใช้ได้นะเปิดมาได้ถ้าเป็นลีกล่างๆเอามาผ่านด่านยากได้ด้วยนะตัวนี้ ก็ได้ถ้าเป็นไอดีใหม่ๆอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็น ID แบบ ประมาณผมแล้วว่าผมว่ามันไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ มีตัวอื่นที่ดีกว่าแล้วกันในตำแหน่งของมันนะไม่สายไหวพริบใช่ไหมสล็อตก็ดีกว่านะ ถ้าเป็นตัวป่วนนะไม่มี damage ด้วยอ่ะผมมองว่าถ้าใส่ตัวป่วนอ่ะไปใส่สล็อตดีกว่า ต่อไปพิเชอร์ตัวรี skill ที่ดีที่สุดในแสงมืดแล้วนะ แสงมืดไม่มีตัวไหนที่รี skill ดีกว่าพิเชอร์แล้วนะครับ เพราะงั้นก็ถ้ามาก็เปิดได้เลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะ ดีสุดละเอามาได้ใช้แน่นอน ตัวโกงนะครับ ส่วนไว้ ตอนนี้หรอ ผมมองว่า ก็ไม่ค่อยน่าเปิดแล้วนะตอนเนี้ย ไปเปิดตัวอื่นดีกว่า ไว้นะ นี่สำหรับส่วนตัวผมนะจะเปิดก็ได้เนาะเพราะว่า มันช้าเลยดิเคลื่อนที่ช้าการโจมตีก็ช้านะมันช้าไปหมดอะ ถ้ามันไล่ skill เร็วนะแล้วมันก็เคลื่อนที่เร็วๆนะเหมือนบาร็อกอย่างเงี้ย ผมว่าตัวนี้จะโหดกว่าเดิมเยอะเลยนะแต่มันช้าไงมันทำอะไรก็ช้านะ มันเผื่อตายก่อนนะ ไป ซอรี่นาฬิกาปู่ก็ไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณมั้งมาก็เปิดเถอะนะโกงเกินตัวนี้ก็เหมือนกันถ้ามันตัวโกง ก็เนี่ยที่ผมบอกว่ามันมีตัดเลือดด้วยมีชะงักนะมี damage แต่ไม่รู้ว่ามาตะแค่นั้นแหละนะครับ มีสร้าง barrier ก็เร็วเคลื่อนที่ฟื้นฟูพลังชีวิตโอ้เวอร์ ไม่ใช่ฟื้นฟูดิไม่ใช่ฟื้นฟูพลังชีวิตนะเป็นเพิ่มพลังชีวิตเนาะก็คือสร้างก่อเลือดนะครับสร้างก่อเลือด ตัวโมเดลลี่ก็ถ้าจะเปิดจริงๆก็ไปเปิดไอ้นี่ดีกว่า ไอ้นี่ดีกว่าจริงๆนะแร่ก็น้อยกว่านะครับแถม ความสามารถอ่ะก็ดีกว่านะ เนี่ย อัตราแม่นยำฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างเงี้ย เพื่ออัตราหลอกทักษะใช้ทักษะ30% นี่ไงเนาะ ถ้าสองตัวนี้ผมชอบนี่มากกว่านะชอบมงคลไล่กามากกว่า ถ้าจะเปิดเอาผ่านด่านยากจริงๆไปเปิดหุ่นไล่กาดีกว่านะ ดูแร่นะ แร่ 1,600 แล้วถ้าเป็นร่าง9ดาวนี่แร่ 1,900 นะ ไม่ต้องเรียกกันละชีวิต สล็อตก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วผมอวยมาทุกคลิปนะครับโกงเกินนะถ้ามาก็ เปิดได้เลยนะมีเท่าไหร่ใส่หมดเอาให้ได้นะถ้าไม่ได้ก็ตามนั้นนะ <laughs> ได้มานี่คือตัวแบกเลยอะตัวแบกพระราม7เลยอะ เจมืดมาก็เปิดได้อยู่ไหมหรอผมมองว่าถ้าจะเปิดเจมืดเปิดสล็อตดีกว่ามันมีตัวที่ดีกว่าแล้วไงสุดท้ายทีมนึงมันใส่ได้10ตัว ผมมองว่าไปเปิดหาตัวที่ดีกว่าเลยดีกว่านะครับ ส่วนตัวล่างๆนี่ก็ไม่น่ามาแล้วมั้ง อาเดติกิมาก็ไปเปิดพิเชอร์ดีกว่านะครับ มูเมบอลมาก็ไปเปิด ชั้นเรียนนาฬิกาปู่ดีกว่า ไปรอเปิดดีกว่านะเก็บตั๋วได้เราไม่ต้องรีบนะ นี่ก็แนะนำตัวที่น่าเปิดสำหรับแสงมืดแล้วนะถ้ามานะ ก็เปิดได้เลยถ้าตัวพวกนี้มา แต่ว่าก็จะมีตัวที่ไม่ควรเปิดด้วยนะ <coughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ ใครที่กำลังเก็บตั๋วน่าจะมาวันที่15นี้นะกลางเดือนน่ะ นะครับก็รอแล้วกันเนาะ มาลืนเนี้ยใช่ไหม วันนี้วันที่13เนาะ มาวันพุธแหละวันพุธแม่ก็พฤหัส2วันรอดูนะ ตอน10โมงมั้ง ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ โอเคทุกคนใครที่ชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ